หลังจากที่ผมไปเก็บตัวเป็นนักกีฬามาอยู่หลายเดือนนะครับ ผมก็มีริ้วรอยของสิวขึ้น แล้วก็กระขึ้นจากการซ้อมกีฬามานะครับเองก็เลยแบบว่าบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดวิธีใดก็เลยซื้อลองซื้อไอ้เนี่ยมาใช้เบิ่ง อิเคเมน นะครับ Killing Dark Spot นี่การรักษารอยจุดด่างดำรอยกระรอยสิวสูงแรงครับ วิตามินซีก็สูง ที่สำคัญเขาบอกว่าชะลอวัยเนาะชะลอวัยหยดลงไปข้างหน้า นี่อ่ะหลายๆหยดเลยครับ ทาได้ผู้หญิงก็ทาได้นะครับ นี่เขาบอกว่าแล้วที่สำคัญนะครับ เนื้อเซรั่มเขาเนี่ยสิเป็นกลิ่นน้ำผึ้งเนี่ยเนี่ยดมเบิ่งว่าเสียนี่นี่นี่ใช่อ่ะนี่นี่กล้องอยู่ไสอ่ะเออดมเบิ่งดมเบิ่งกระชับรูขุมขน เสริมวัยเยาว์มีวิตามินซีสูงครับ เป็นไดหล่อบ่เซรั่มตัวนี้มี ซี บี ดี นะครับชะลอหน้าเฮาให้แบบเต่งตึงผ่องใสนะครับให้คือเด็กน้อยอยู่ตลอดเวลา ทุกคนลองไปเบิ่งนะครับ เปิดใจให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เบิ่งทั้งผู้ชายผู้หญิงใช้นำกันได้เบิดนะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับ อิเคเมน นะครับ
Shine your charisma. IKEMEN Japan.